เราชาวศรีธานีก็มา ที่อบตนะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกำลังเดินทางมา ครับมาดู มา มอบสิ่งของให้กับผู้ประสบภัย ตอนนี้ผู้ว่ากำลังเดินทางมานี่ครับ
ครับ
ใกล้ถึงยัง
เทศเขาก็ออกมา
โนนมะเทศโนนมะเทศไปไหนทั้งนี้เนี่ย
ไป
แกไปมาแล้วใช่ไหมหรือกำลังจะมานี่
กำลังจะมา
ไปโนนมะเทศแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
อ๋อกำลังจะเข้ามาบ้านเองปตมูลตอนนี้ ก็มาคุยกับ ตอนนี้เราชาวบ้านเรา หรือมาพูดคุยรายงานสถานการณ์ได้ยังไงครับหรือจะเอามาของมามอบให้ครับ
เอาของมามอบ
ตอนนี้ชาวบ้านอยู่กันไหนครับ
บ้านนั่งอยู่
นั่งก็
ศาลาทางใน
หลายครอบครัวไหม
ก็หลายอยู่ครับ
หลายครอบครัวเนาะอ๋อ ครับตอนนี้ก็เดินทางใกล้ใกล้มาถึงแล้วเนาะ
ครับ
ครับ เปิดโรงเรียนโนนสูงที่นี่ก็เอาของมา เด็กน้อยเอามาดาเลยก็จะมารวม มอบก็โรงเรียนดาก็หลายส่วนครับ
ไอ้ดับหนึ่งลงก็ลงไม่ได้
ไหนนากันไหนน่ะ
สองทางลงก็ไม่มี สี่
ครับ
มันเหมือนกับพังนี้
แถวนี้เป็นไงบ้างลุง เขาท่าไหม น้ำเขาน้ำพอได้ไหม
ก็พอได้อยู่
มันก็ยังพอได้ดื่ม
พอได้นะ
เอาหัวก่อยนะครับ
แบบนี้ถือว่าได้ไหม
แบบนี้ถือว่า
ได้ครึ่งนึง
ได้ครึ่งนึง
ว่าถ้าจีมาแล้ว
ได้ครึ่งต่อครึ่งเนี่ย
เอ่อ
ถ้าว่ามาอีกรอบหนึ่งก็คือ โจเพเลย
นั้น
คือคอหักเลย
ถ้ามาขนาดนี้ก็ถือว่าได้
ครับ
ถือว่าได้
นี่ไม่ได้
พอได้ดื่ม
เอา
ถ้า
มันพอ
มาแบบนี้อีกนี่เขาจะล่มลงแล้วน้ำจะท่วมถือว่าไม่ได้แล้วจบ
แต่ตอนนี้ถือว่าพอจะได้
พอได้พอจะได้ตอนนี้
แต่ถ้ามาอีกหน่อยก็
แต่มาอีกคือจบข่าว
ถ้ามาอีกคือเขา
คือเขามันก็จะพับลงมัน
ก้ม
เขาจะขับลง
หนักเนาะ
นัก
เขามันก็จะล่มลงไป
แล้วก็ออนเน่า
ในน้ำแต่
ในน้ำ
อ่อนตามน้ำเลย
นี่ก็เน่า
ครับ
ใช่ไหมเอา
เน่าปลากินอร่อยดี
ปลากิน ครับก็ให้ปลาแต่ทำการปลามีไหมแค่นั้น <laughs> ครับก็
เชิญนะครับ
ครับ
เห็นเขาข้างหน้าเลยตรงนี้ครับ
ตอนมาขนาดนี้มันก็พอที่ได้ดื่ม
มาแค่นี้ถือว่าได้อยู่
ครับมาดูข้าวน้ำที่
ลอกหลังทีมันก็เปิดสาม